สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายช่วงบ่ายๆของวันที่ 15 มีนาคม 2568 นะคะ แดดแจ้งแวง <laughs> แดดแจ้งแวงเลย คุณครูมาทักทายตอนสายๆ ก็เพราะว่ามื้อนี้นะไปร่วมงานฉลองผู้ใหญ่บ้านใหม่นะคะ เพิ่นอยู่คุ้มใกล้ๆกับบ้านคุณครู ห่างกันประมาณ 20 เมตรนี่แหละนะคะ ก็เลยไปร่วมงาน ยังได้ยินเสียงเพลงบ้านเพิ่นอยู่ ไปก็ด้วยความดีใจภูมิใจเนาะ ก็เคยเห็นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมีลูกน้อยๆนะคะ ลูกสาวก็เที่ยวรถนำเพิ่น เวลาไปเรียนรับส่งอะค่ะ ฮักแพงกับครอบครัวก็ดีใจนะคะ ว่าคนที่เคยเฮาไว้วางใจเพิ่นก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะ ก็เลยไปแสดงความยินดีเพิ่นนะคะ ไปให้กำลังใจ ผูกไม้ผูกมือนะให้เพิ่นเนาะค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ก็เลยมาช้ามาสายนะคะ อยากเว้าถึงว่าเรื่องราวเมื่อคืนนี่บ่มีการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ กะหัวใจก็บ่ได้ว่างเปล่านะคะ ก็ไปเบิ่ง <laughs> ไลฟ์สดก็บ่ได้เลย ครูยามมื้อแลงมา ไปจอบคือกันแหละนะคะ ไปจอบได้ใส่ ไปเบิ่งเด็กหญิงวรัญญพรนะสะเนาะ ฮักแพงกับทีมงานเพิ่น เด็กหญิงเพิ่นมาโชว์ฮ้องเพลงโชว์เต้นใส่ชุดนักเรียน โอ้ย ก็อยากเคืองจักหน่อยอยู่ <laughs> อยากเคืองหยังว่ามันคือใส่ชุดนักเรียนน่ะนะ <laughs> บ่อยากให้ใส่ชุดนี้มาเล่นปานใดเนาะ ก็แม่นอยู่ดอกว่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮ็ดม่วน แต่ว่าบางครั้งบางคราวเนาะ ก็บ่ค่อยอยากให้ใส่ชุดนี้มาเล่นปานใดเนาะค่ะ เป็นชุดที่เป็นชุดในเครื่องแบบเลยค่ะ เป็นชุดในเครื่องแบบ แต่ว่าคันบ่คิดหยังกะบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันให้ถามความรู้สึกของคุณครู อยากให้เก็บชุดนี้ไว้อยู่ค่ะ บ่อยากให้เอามาใส่เล่นใส่เต้นปานใดเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่อยากดูงามปานใด แต่ว่าก็อย่าทัวร์ลงครูได้ แต่คุณครูเว้าในความรู้สึกเนาะ เพราะว่าคุณครูสมัยครูเป็นเด็กน้อยนี่ กลับบ้านนี่ถูกสอนมาเลยว่าชุดนักเรียนนี่ ให้มาถึงบ้านนี่ให้ฟ้าวถอด สิไปซื้อของตลาด สิไปเบิ่งหนัง สิไปเดินช้อปปิ้งห้างนี่ห้ามใส่ อันนี้หมายถึงครอบครัวคุณครู เพราะว่าเพิ่นสอนมาว่าในชุดตัวนั้นมันบอกทุกอย่าง บอกอย่างแรกหนึ่งบอกสถาบัน สองบอกวงศ์ตระกูลเฮาเนาะ เพราะว่ามีชื่อมีนามสกุล แล้วก็สถาบันอยู่ตรงใด บางคนนี่ 2-3 ทุ่มยังใส่เลาะอยู่นะคะ ไปเบิ่งนอกเบิ่งหนังซี้นะคะ แต่ว่าไผบ่ถือก็บ่เป็นหยัง แต่สำหรับคุณครูนะ คุณครูถือว่ามันเป็นชุดที่คุณครูฮักแพงเนาะ ฮักแพง แล้วก็อยากให้มันเป็นชุดที่ใส่สำหรับการมาเรียนหนังสือ การไปศึกษาหาความรู้นะคะ ก็เลยอาจจะขัดความรู้สึกจักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเฮ็ดเพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อความบันเทิง ครูอาจจะคิดหลายไปบ่ แต่ว่าก็แค่รู้สึกแบบนั้นเนาะค่ะ เพราะพ่อแม่เพิ่นก็อาจจะบ่ได้คิดถึงเนาะ อันนี้คุณครูเป็นคุณครูนะคะ อาจจะเว้ากลับไปกลับมาแหน่ เพราะว่าหนึ่งล่ะ ด้วยอารมณ์ ความรู้สึกว่าชุดก็มีหลายแบบเนาะค่ะ มีหลากหลายนะคะ อาจจะคิดหวน แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ถือว่าส่งท้ายปิดภาคเรียน ปีที่ 2 นะคะ ขึ้นเรียนชั้นใหม่เด้ เมื่อวานคุณครูก็สอบนักเรียนแล้วๆ นะคะ อยู่ในห่วงของการตรวจกระดาษคำตอบ เฮ็ดคะแนน เฮ็ดเกรด โอ้ เป็นช่วงเวลาเครียด โทรศัพท์ข้อความ โอ้ย นะ อยู่ในช่วงฮอต <laughs> อยู่ในช่วงฮอตๆ เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการบันเทิงเริงรมย์กับพ่อๆ แม่ๆ FC คนเบิ่ง 2,000 กว่า ครูแมวเหมียวเข้าไปตอนนั้น ที่แรกก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่แล้วออกมา ไปเบิ่งแนวอื่นบ้าง ไปเบิ่งวงนั้นวงนี้นะคะ อ้าว กลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง 2,200 ป๊าด เพื่อพากันม่วนแท้ เทิงเพิ่นน่ะ เทิงหยอก เทิงหยังก่อ เทิงหยอก เทิงโอนมาลัยเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็น โอ้ ความสนุกสนานที่พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นมีความสุข แลงมา อาบน้ำแต่งตัว <laughs> แต่งตัวมาเบิ่งออนไลน์ว่าซั่นเนาะ มาเบิ่งออนไลน์ ถึงแม้สิบ่มีหยังก็ บ่มีไลฟ์สด บ่มีการแสดง แต่ว่าบ้านน้องฮักแพงนี่อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ เต็มตึกเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เฮ็ดให้เป็นการเรียนรู้ เป็นการฝึกหัดของตัวเองนะคะ ในการฝึกซ้อม บ่ว่าจะเป็นทางการร้อง การรำ การเต้น แม้กระทั่งกลอนลำต่างๆ นี่คือการเรียนรู้ในการเป็นศิลปินนะคะ มีบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่ครูมุกเพิ่นแต่งไว้ใหม่ๆ นะคะ จากเรื่องราว อันต้องเว้าให้ฟังเลยนะ เพลงตัวนี้เกิดจากเรื่องราวของน้องเอก ชนวรินทร์นะคะ แต่ว่าครูว่ามันก็เหมาะสมสำหรับศิลปินทุกคนทุกท่านนะคะ เรื่องราวน้องเอก เพราะว่าสอนเพิ่นให้เฮ็ดแบบนั้นนี่ เพิ่น เฮาบ่ทันได้โด่งได้ดังคือคนอื่น เฮาบ่ทันสูง เฮาก็ต้องเขย่ง ก็เลยนึกถึงว่าน้องฮักแพงได้เว้าไว้อยู่ในคลิปคลิปหนึ่งว่า ทางวงทางคณะเพิ่นมอบบทบาทหยังให้ เฮาก็ต้องเรียนรู้เพื่อเป็นประสบการณ์นะคะ บทเพลงนี้เฮาเฮ็ดไว้สองเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเป็นของผู้ชายก็มอบให้น้องเอกไป อีกเพลงนี้เป็นเวอร์ชันของผู้หญิงก็สิมอบให้น้องฮักแพง ในความรู้สึกที่ให้เห็นถึงพัฒนาการของเพิ่น เพลงนั้นคือเพลงหัวใจ เพลงที่ชื่อว่าหยังก็ มีเพลงหยังล่ะ <laughs> ลืมชื่อบาดนี้ เว้ย คิด เพลงหยังล่ะ อุ้ย คิดบ่ออกเลยนี่ เพลงหยังน้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ คิดเบิ่งก่อน คิดบ่ออกเลยเมื่อกี้ ต้องแวบไปเบิ่งชื่อเพลงนะคะ ชื่อเพลงให้งานเป็นครู ว่าซั่นนะ ให้งานเป็นครู หยังล่ะ ก็คือหยัง ในความหมายก็คือ เฮาบ่ต้องปฏิเสธการทำงานที่เพิ่นมอบหมายให้ในทางหัวหน้า ศิลปินคนใดเพิ่นบ่มา เฮาไปแทนได้ แล้วเฮาบ่ต้องไปปฏิเสธ เฮาต้องฝึกต้องหัด เพื่อให้เรียนรู้ในบทบาทที่เฮาเฮ็ดไป เพราะฉะนั้นให้งานเป็นครู เนื้อหาตัวนี้ก็ลองเบิ่งว่าเป็นบทเพลงหนึ่งที่เหมาะกับน้องฮักแพง เดี๋ยวลองฟังเบิ่งในอนาคตต่อไป อีกคลิปต่อๆ ไป เดี๋ยวคุณครูจะเฮ็ดเป็น MV สำหรับน้องฮักแพงนะคะ ฟังเพลงให้งานเป็นครูเบิ่งค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ทักทายเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้งานเป็นครูฝึกฝนเรียนรู้อย่าได้รังรอ อดทนสู้ไปไม่ท้อ อย่ารอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้ในวันหน้า อย่ามัวไปโทษโชคชะตา สองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำร่วมมือกันทำอย่างสร้างสรรค์ อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงานให้งานเป็นครูอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วล่ะนั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไขคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอาถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขาคงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ ใช้งาน ถ้าล้มแล้วล่ะ นั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไขคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอาถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขาคงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน